สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Movie Teaser กับนางรัชนันค่ะ
Movie Teaser ครับ ผมอุ้มบุญณัฐวุฒิศรีสุขครับผม
และอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดับร้อนในโรงภาพยนตร์กันค่ะ
ใช่แล้วครับผมให้นึกถึงบรรยากาศแอร์เย็นๆเบาะนุ่มๆ มีล็อกส่วนตัว มีป๊อปคอร์นนุ่มๆ น้ำเย็นๆ หรืออุ่นก็ได้แล้วแต่
พูดมาขนาดนี้แล้ว จะรออะไรอยู่ใช่ไหมอุ้ม
รีบไปจองตั๋วกันเลยทีเดียวเชียว
สำหรับวันนี้ค่ะ ภาพยนตร์ที่นำมานำเสนอนั้นเรียกได้ว่าทำให้คุณผู้ชมนั้น อี ขนลุกแน่ๆ
ใช่แล้วครับผมกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า
Parasite Part 1นั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะชอนไชไปถึงขนาดไหน พอแล้วอุ้ม
อ้าวเหรอ
ไปชมกันเลยค่ะ
ชมกันเลยครับ
ถ้าประชากรมนุษย์ลดลง 99% มันจะช่วยลดมลพิษบนโลกได้
Parasite เป็นหนังแนวไซไฟสยองขวัญที่ดัดแปลงจากการ์ตูนของ
99%ด้วยหรือเปล่า ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้
ฮิโตชิอิวาอากิซึ่งถูกตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 1990 ถึง 1995
ใครบางคนกำลังครุ่นคิดว่าทุกชีวิต ควรได้รับการคุ้มครอง
เล่าเรื่องราวช่วงที่โลกถูกคุกคามโดยปรไซต์หรือปรสิตเดรัจฉาน เล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่เดินทางมายันโลก โดยพวกมันสามารถยึดร่างมนุษย์ได้ด้วยการแทรกซึมเข้าไปทางรูหูหรือรูจมูก เพื่อเข้ายึดสมองควบคุมร่างกายแบบเบ็ดเสร็จ
แกคืออะไรเนี่ยนี่ฉันขอร้องละ
นอกจากนั้นเหล่าปรสิตต่างดาวในร่างมนุษย์ยังมีพละกำลังมหาศาล
ขอมือขวาฉันคืนเถอะนะ
และสามารถเปลี่ยนอวัยวะให้กลายเป็นอาวุธอันแหลมคมอันตราย
ฉันไม่ให้ฉันต้องรวบรวมข้อมูล เพื่อเข้าใจสังคมมนุษย์ข้อมูลน่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ
ในการจับกินมนุษย์เป็นอาหาร สังคมมนุษย์จึงต้องเผชิญกับการคุกคามของเหล่าปรสิตที่อาศัย
โอ้มือขวาฉันทำท่าจะฉลาดกว่าฉันแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะฆาตกรรมสยองทั่วเมือง
มีการพบศพในรถที่จอดทิ้งไว้ผู้เสียชีวิตคือชายอายุ 41 ปี
ปะปนอยู่กับผู้คนแบบแทบจะไม่สามารถแยกกันได้ออกเลย
ในลำไส้
ซึ่งเรื่องราวในหนังสือจะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เด็กหนุ่มชั้นมัธยม
ของเหยื่อรายนี้ เขาพบนิ้วของมนุษย์นะครับ
ชินอิจิที่โดนปรสิตเข้าแทรกซึมร่างกาย
เขากินคนอย่างนั้น จะไม่ทำอะไรเลยเหยื่อจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่เพราะสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นเจาะเข้าไปทางมือของเขาจึงไม่สามารถควบคุมสมองได้
ครูจะขอแนะนำครูสอนเคมีคนใหม่ที่จะมาสอนแทนเขา
นอกจากยึดมือไปได้เพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้น แต่แล้วทั้งชินอิจิและปรสิตต่างดาวที่เขาตั้ง
เธอมาที่โรงเรียนเราเนี่ยมีแผนการอะไรอย่างนั้นเหรอ
มันจำเป็น
ชื่อว่ามิกกิกลับสามารถเรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ใน
ที่เราจะต้องมีเครือข่าย
อย่าเอาฉันไปรวมกับปีศาจอย่างพวกเธอได้ไหมเนี่ยขอร้องละ
ร่างเดียวกันได้ และทั้งสองต้องร่วมกันต่อสู้กับเหล่าปรสิตเผ่าพันธุ์เดียวกับมิกกิ
พวกเราเป็นปีศาจเหรอ ถ้าฉันเอาจริง ฉันสามารถฆ่าเพื่อนเธอได้ทั้งชั้น รวมทั้งแฟนของเธอด้วย
ถ้าในที่สุดฉันได้รับเลือกตั้ง ฉันจะติดตั้งระบบ ที่จะป้อนมนุษย์ให้กับเรา
ในที่สุดวันที่ปรสิตจะได้ควบคุมชะตากรรมของมนุษย์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว
กวาดล้าง เผ่าพันธุ์มนุษย์
พอกันทีกับการอยู่ร่วมกัน
เป็นอย่างไรบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้จะเรียกได้ว่าสยดสยองหรือว่าน่ารักดี
อย่างอุ้มบอกแล้วเมื่อกี้พยาธิตัวตืดไม่รู้ชัยไปถึงไหนแล้ว
ใช้ไปข้างเดียวครับเหมือนในหนังไงใช้ไปข้างเดียวแล้ว
โอ
รู้จักที่จะอยู่ด้วยกัน
้ ถ้าไม่บอกนี่นึกเข้าไปยันม้ามเลยนะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าทะลุไปตับไตไส้พุงเลยครับ
แล้วเรื่องราวนะคะของการยึดครองมนุษย์นั้นจะเป็นยังไง
อย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับกับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับผม
และครั้งหน้านะคะและนาแล้วก็อุ้มบุญนั้นจะนำภาพยนตร์เรื่องไหนมานำเสนออย่าลืมติดตามชมนะคะกับพวกเราสองคนค่ะในรายการ Movie Teaser สำหรับวันนี้นะคะและนาแล้วก็อุ้มบุญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Movie Teaser ครับ สวัสดีครับ ต้องวิ่งไหมเรื่องนี้
ไม่ต้องวิ่งแล้ว
ไม่ต้องวิ่งใช่ไหม
แกหนอนแมงวันเกาะ
ไม่บ้าไม่ได้เน่า